เอา
อืม
หลังนี้เนาะ
ปลาซิวเขาจ้ะ
ปลาซิวเต้นโด่งๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย้อุ้ย
โอ้ โอ ย โอ้
เอาหลังนี้
ตรวจจัด
เอา
อ่า
เอา สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องกิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่9แล้วเนาะจ้า9 กุมภาพันธ์ 2569จ้าวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาลงมายามหมงคือเก่าจ้าใส่ไว้หมองเก่าไม้เก่าไม้เดิมเมื่อวานนี้เนาะ
แม่นครับผม
กลับไปเรียนที่ช่องน้ำกันจ้าใส่ขามคืนนี่สิได้สีมันบ่เนาะจ้าไปเลยจ้า
ไปครับผม เบื้องหลังแหลกน้ำกันครับผมใส่ขามเคลื่อนถิ่มไว้ครับผม ว่าสิมีหยังเขาเนี่ยครับในกลางคืนครับผม
มีหยังแน่เนาะหอยนี่เนาะใส่กับพืชมองนี่ไม้นี่เมื่อวานนี่เฮามันเป็น
แม่นครับผม
ต้นกระติกเด้อจ้ะพี่ ที่เย็นๆแน่อยู่เนาะ
สิมีกุ้งมีปูบ่ครับ
ไม่เห็นหยัง
ปูปลาสิมีบ่เนาะครับ
โอ้ ตรงนี้มองตรงนี้ อืม กุ้ง
เอาดีๆ <laughs> มีกุ้งอยู่พี่
มีกุ้งอยู่
ครับผม
ลัดมาเอาเสา
หลังแรกคือบ่ ปานใดเนาะ
มาซ้ายประจักเขาหลงทางซะ <laughs> ลัดมาหมอง
ลัดปลามาหลงทางครับผม
บ่เคยมา บ่ถือกหมอง
นะครับ
เจ้าของใส่ตุ่ม ไป หลังที่สองจ้ะ หนูหนู สองก็คือเงียบอยู่
เป็นจั่งใดเนาะ
โอ้ คืนนี้
เมื่อวานนี่มานขนาดแต่ว่าเช้านี้จักเป็นจั่งใดครับผมเป็นเงียบๆเอ้ามีแต่กุ้งเนาะ
คือกังเวน นี่แต่กุ้งอ่ะ จ้ะ
นะครับผมกุ้ง
กุ้งก็บ่หลายปานใดเดะ บ่เป็นวังหินบ่ โอ้ยเหลื่อมตา
<laughs>
เนาะ
สองหลัง
ถามคืนคือเป็นแนวนี้เนาะ
แต่ว่ากุ้งก็
พอได้ก้อย รวมกันจ้ะพี่น้อง
ตื่นกันไปเรื่อยๆครับผม
จ้ะ ช่วงอะไร
เป็นอีกหลัง
เมื่อวานหลังนี่ก็จวดจ่าดิ
แต่ไปเห็นในแปดขาอยู่
มีเป็ดขาอยู่ไซหนู
ใครอยู่แต่เห็นในแปดขาครับผม
โอ้
<laughs> เอ้าหลังนี้มานี่
จวดจ่าดิจ้ะพี่น้อง
เขาทายอยู่ด้วยครับผมบาดพูน
แปดขากับปลากั่งเนาะ
แม่นะครับ
ปลาซิวก็มีบ่หลายจ้ะ
แต่ก็สิ่งก็คืออยู่ครับ
ฝนตกเนี่ยเนาะ
ตอนลูกลำเพิ่งอยู่ครับ นี่ครับ
ปลากระเดิดก็ดี
กระเดิดบ่
กระเดิด โอ้ ยุงกัด หูดัง
ตัวนี้ล้างเลยครับผม อยู่พุ่นบ่กิ๊ก
ฮะ
อยู่พุ่นบ่ โอ้ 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 โอ้
มา มา ต้องมา มา มา
เป็นจั่งใด
แปดขา โอ้ เวลาหมุนก็มีแปดขา
เอ้า ไข่อยู่ครับ ปลา
ขากับปลาหยังนี่ ปลาขาวบ่ ใส่หยังอยู่ของคือบ่หลายเนาะ แปดขาตัวบางหันปล่อยเพิ่นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แปดขาบางหันเป็นปูขน แต่ว่าปูขนไซส์บ่ใหญ่ อันนี้ก็สิไซส์ประมาณกันนะ ปล่อยเนาะ ปู จ้ะ เห็นกันอีกหลังจ้ะ หลังนี้คือจั่งเห็นปลาอยู่เด้อล่ะ ยังเห็นปลาอยู่
เห็นแน่อยู่บ่
เห็นอยู่
คันเห็นเพิ่นเขายามมื้อเช้านะครับผม
อีกหลังนี้ใส่บ่จม
เอ้า โอ้
น่ะ
แต่ก็โคบอยู่ครับ
สวดสวด
ครับผม
น่ะ แต่ว่าเป็นไซส์หมก นี่สิออกแล้ว
ใส่ได้ก็ดีเบิดล่ะครับ ว่าแต่เขา
เนาะ
นี่ครับ
เมื่อวานเขาดีอยู่หล่นติ
ครับผม ลุ้นนำหลังนี่อีกครับผม
อันนี้บ่ แม่บ่เห็นปลา
บ่เห็นปลาบ่
บ่
เป็นจั่งใดเช้านี้คือเป็นจั่งซี้ อันนี้ อุ้ย ปลาตัวงามนะครับนั่น
ปลากระเดิดไง
ทั้งปลาขาว
ปลาขาวกับกุ้งปู
โอนครับผม
อ่ะ วางเหมือนฟังหวยเด้
<laughs> สิเล่นน้ำยามมื้อเช้าเด้เนาะ
นี่ติ
แต่ว่าอากาศคือจั่งเย็นๆ เด้ครับมื้อเช้า
เย็นอยู่มื้อนี้ แต่เมื่อคืนก็ปกติ แต่ตอนเช้า เย็นแต่ตอนเช้า ปลากระเดิดตัวใหญ่ตัวนี้ จ้ะ อีกครั้งจ้า ระวังเด้อพ่อกี้ มันจะเดือง แนมเห็นตั้งแต่ยางในตุ่ม ตุ่มแต่งพี่น้องจ้า อุ้ย
อิหยังพี่
จักเนี่ย อู้
ตีงบ่
จริง โอ้ย ตุ่ม
อิหยังบัด
ตุ่มหมาลายสิห่างจะหวานบ่จัก
โอ้
อ่ะ ตุ่ม
นี่ครับ
ตุ่มขอลาออกละลังนี่ เห็นจั่งใดละบาดนี่
กดลง ตุ่มสิหักครับผม ปลาก็มีอยู่ครับ
<laughs>
โอ้ย ปูเนาะ
ส่วนรวมนะปูเนาะ
ปูนะครับ
ปูหลายขนาด ปูปลา ปู เป็นปูหินนิดหน่อยๆ เนาะ
ปูหิน
หลังนี้เพิ่นหาลายสิไปตะหวานนะจ๊ะ ตุ่ม สิเกษียณ <laughs> ราชการ
เบิดอายุการใช้งาน
โอ้ กะปูหลาย ปูเป็นสิบพุ่นเลยอะ ก็เลยว่าสิบ่เอาเพิ่น ถืกหลายก็สิได้เอาคือว่าละจ้ะ เอาถุงมาใส่ได้
หยัง
ปลาคือบ่อนนี่คือละหมอง
ตึกอยู่คนละหม่องเลยบ่
โอ้ย เห็นแต่ไอ้แปดขาตุ่มกะขาดบัดนี้ เป็นหยัง โอ้ย น่ะปลา
โอ้ย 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 โอ้ย
ถืกอยู่อ้าย ถืกอยู่หลัง
หลังนี่สุดยอดเด้ครับ
แต่ว่าตัวออกก็ออกอยู่เนี่ย นี่ตัวบักใหญ่หนึ่งเด้
ใช่ละ โอ้ เพิ่นออกมาทางนี้ก็มีครับผม
ป้องขาด อ้าย ป้องขาด ปลาซิวเขาอย่างนี้นี่
อยู่หัวเขาบ่คือจั่งใด
อยู่หัวเขาไปตัว
ส่วนครับ
หัวเขาไปหาหมู่ตัว
เทิงปูเทิงปลา
จ้ะ ปูไปไล่เพิ่น เพิ่นก็อยากออก
ปูคักขนาดเลยครับ ปูหิน ช่วงลงมาหาเขื่อนครับผม
โอ้ย 10 กว่าพุ้นปู ปูปลาซิวเขา ห้ำเบิดเกลี้ยงอับตับเลย เหลือแต่ผ้าห่อ นี่จ้ะพี่น้อง ผ้าห่อห้ำ <laughs> เอาถุงมาเก็บปูอ่ะ
<laughs>
ทางลงหวยมันลงยากจ้ะพี่น้อง
อาจสั่นนะครับผม
มันสั่นมันสั่น มีหยังบ่น้อหลังนี้เด้อ
กิ๊ก โอ
อู้
้
อิหยังล่ะอ้าย
โอ้ยหอยเชอรี่มาหน่วยใหญ่
แม่นหยัง บักหอยใหญ่
เจอหอยใหญ่
บักหอยคือเขาตุ่มโอ้บัดปลานักอ่อนตัวเมื่อกี้ดีใจว่าเป็นปลาใหญ่
โอ้ย คนครับหอยหน่วยห้ากระปั่นเลยครับผม
แต่แท้มันหอยใหญ่
หอย <laughs> หอยใหญ่เขาตุ่ม
ปกติบ่เคยหอยบ่ค่อยเข้าปานใดเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับ
รอบนี้หอยใหญ่ โอ้สิแม่นออกฟองขาดหลายบ่จักอ้ายเอ้ย
หัวผลพอเหนื่อยเนาะ
แม่น เมื่อวานน่ะตุ่มสมบ่ได้สมดีปานใดเนาะจ้ะ
นี่ครับหอย
หอยใหญ่แฮง
รุ่นนี้ หอยเชอรี่
โอ้มันกินปลาเขาไปกินปลาหลักฐานคาปาก
โอ้ ดินบุรุษรุ่นนี้
โอ
หลัก้ฐาน
ย
เต็มที่ แล้วบอก
เห็นแล้ว
<laughs> ได้ซองคักแท้
บ่เห็นจริง บางนี่เมื่อวานก็สวดจ้ะเด้อ
หลังนี่จวดจาดขนาดนี้ครับ
เมื่อวานมื้อนี้คือมี
เอ้านั่นดิคือ โอ้คนมีกุ้งโอ้ยกุ้ง
เป็นหยัง เป็นกุ้งและเป็นปลาซิว
นี่ครับ
เป็นปู
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ น้อยกว่าเดิม มีใส่สวยอยู่เนาะเก็บมาอยู่ มีใส่สวยผสมมาอยู่จ้ะ กุ้ง ปูตัวหนึ่งมึงที่จับออก เดี๋ยว
ไงสิ
เอาไปใส่หมองหอมมันบ่
บ่ได้ใส่ พี่เขาใส่ไปพี่ ใส่หมองจวดจาดเมื่อวานนี่ ล้างตุ่มโป่งครับที่นี่
คือเขาใหญ่มากเลยตัวนึงนะเป็นอยู่บ้าง ว่าหลังนี้โกงโอ้เห็นมาแปดขา อยู่นอกก็อยู่ในตุ่มเนาะ อยู่นอกบ่
นี่ตุ่มละกิ๊ก
โอ้อยู่ในอยู่อ่ะอยู่ในอยู่
ถ้าปีนทองแน่นอน
โอ้
เอ้าโอ้
โอ้ยไอ้คือเก่าอ้ายทั้งกุ้งทั้งปู
ครับผมไอ้แปดขาแบบนี้เป็นปูขนครับนี่ใส่ใหญ่ครับผม
ใส่ไง
ปนกันอยู่เนาะ กับ
อยู่น้ำกัน
ปูหินครับผม
เดี๋ยวแต่ว่างเพิ่นค่ะ นี่จ้ะ แปดขากับ
ความใหญ่มันสิลื่นกันเด้อครับผม กับปูหิน นี่ปูหินแดนไปนี่ครับ
อิหยังนี่คือเหลือแต่ปาก
โอ้ ปากยาวคือเหลือแต่
เหลือแต่หัว <laughs> เหลือแต่ปากอีปูติละเมียน
โน่ นี่ครับ
นี่จ้ะ นี่ละไอ้แปดขานี่ละเมียนเพิ่น อีกแล้วจ้ะ
เอา หลังนี้เนาะ
จ้ะ
ปลาซิวเต้นโด่งๆ
ซิวค่ะ ใส่หมกกับปลากั้ง ปูหิน จ้ะ โอ้ ตุ่มขาดอีกแล้วลัง
ขาดบ่
ขาด
เอ้า หลังนี่
อู้ จะว่าเด็ด
อู้ เด็ดแท้ เทิงปลากั้ง
ปลากั้งก็ตัวใหญ่ ปลาซิวเขาก็
โอ้ มันปลากั้งหรือปลาอีหยัง
ปลาหยัง ปลาโด
ปลาชะโด อุ้ย เป็นไงครับ
คิดว่ามันปลากั้ง
พุ่น
โอ้ ตัวแดงๆ ปลาโดเนาะ
ปลาโด ปลาโด
ปลาชะโดค่ะหวาน
คางลายเนาะ
คางแดง เอา อุ้ย
อุ้ย
คือปลาคอนบ่อ้าย
แม่น ปลาคอนแต่เพิ่นตัวใหญ่ดิ
โอ้ คางเพิ่นลายแฮง
นี่คางเพิ่นลายๆ นี่ครับผม
ลายแดงเนาะ
ปลาชะโดถึกหนึ่งตัว ลูกเพิ่น โอ้ นี่
งามเนาะ ลายงามเนาะ
ลาย
โอ้ คันมันใหญ่
มันปลาชะโด
บ่ฮู้จักแล้ว บ่คิดว่าดูกระโดดอะ
นี่ลูกเพิ่นนี่นี่
จ้ะ หลังจ้ะ
จังใดทางนี้ โอ้
โอ้
ปาด
แปดขา
ไอ้รูปหล่อ ไซส์ใหญ่ คุณครับ ไปไปแล้ว
ไปบิดจ้ะ ตุ่ม
ขาดไปแล้วกี่
ขาดแล้วอันนี้ ปลาออกเลย
นะครับ ปูขนครับ บาดขึ้นมาเทิงๆ ครับ คนแบกปลาสี่ตัวห้าตัวครับ
อีกครั้งจ้ะ อืม
นี่
ยังบ่
โอ้
มีปลากับ
ไอ้รูปหล่อ
คือเก่า ปลาก็บ่หลายเนาะ กุ้งก็บ่หลาย กะปูก็หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม น้ำก็มืดๆ มีน้ำใบตอง
ปลาก็มืดๆ <laughs> มืดบ่ บ่ค่อยมี
จ้ะ
หนึ่งแต้ม
เป็นจ้าจ้า ขอเป็นสลัด
เอาหลังนี้
ยังละอ้าย
ปูดกะปูไหม
ขา
ตบๆ เพิ่นลงมาเบิ่ง
ตบนี่ไว้ก็ต้องงับก่อนตัว เพิ่นจะสิตบมาก็ได้
<laughs>
นี่งับแบบนี้เพิ่นก็ตบมันตัวนั้น
นี่ไงครับ หลังนี่ปูมาคักแท้ บ่มันหาคน
บาด
ครับ
ล้างวางหันให้ท่านแล้วออกมา ถือว่าใส่กลางๆ จ้ะพี่น้อง ใส่บ่ใหญ่
ถือว่าใส่
ผู้ลูกข่อยเป็น
ชะโด ชะโด
ย่านกะปูที่ละอ้าย เอาถุงมาใส่ เอาจ้ะ โอ้ โอ้ โอ้
เป็นหยังล่ะ
ไม่ ตามขา
คือบ่กิ๊ก คือบ่กิ๊ก โอ้
ยังละอ้าย
อู้ ปลากั้งกิ๊ก
ปลากั้งกับปลาขาว
ต้นครับปูมี
แต่ว่าเพิ่นดิ้นไง ปูก็มีคือเก่า เบิด โอ้ เจ็บเลย ไอ้ตำขาบาดเจ็บเลย
ปลาขางใหญ่ตัวนี้ ซ้ำลูกปลาสะโดตัวนั้น
ใหญ่กว่าหน่อยนึง
นี่นะ
จ้ะ
ครับ
หลังจ้า นี่ยังวะเนาะ
นี่ก็ไอ้แปดขาสองตัว
แปด
โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้ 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 เหมือนลงฟัง ลงฟัง ไปเก็บหมอก่อน ใส่กลางๆ อยู่จ้ะพี่น้อง
ถือว่าใส่ใหญ่เติบอยู่
โอ้ ตุ่มหมุนเบิด จ้ะ แปดขาหนึ่งแต้ม
โอ้แปดขาเห็นตัวหนึ่งเนาะ
อยู่กันตอนยกแล้วจ้ากินจักโต
มีป่าบ่เนาะ โอ้โอ้โอ้ฟังเสียงเอ้า
อุ้ย
ห้วยหลายตัวตัวเจ็บปุ้ย
สี่แต้มอ้ายเอ้ย
ชอบหน้าบ่เบิ่งละกิ่ง พูดครับ
แปดขาสี่แต้มมีกุ้งมีปลาซิวน้อยนึงจ้ะ
ตัวนี้มันเป็นปูหินนะครับเป็นปูขน
มีคนจ้ะ
ปูภูเขา ครับเห็นตัวหนึ่งอยู่เป็นสี่เลยครับโอนโตนเลยครับ
แต่เป็นไซส์กลางๆ ใส่กลางๆว่ามันใส่บิ๊กเนาะ
นี่ครับ
ตุ่มแตง ตุ่มแตง
ตุ่มแดง
ตุ่มยางหัด ปูนี่เพิ่นก็สิออกยากเลยจ้ะค่ะเพิ่นสิควางหน้าควางหลัง กามเพิ่นก็สิหนีบกันแน่
ปลาเขาหัวสุบดัง
แม่น
ครับ ตัวใส่งามอยู่ดอกครับ
กุ้งก็มีมันโอ้ย เฮ็ดมาลำมาลอยก็อันนั้นได้พี่เอ้ย
กัดเนาะ
หนีบติเพิ่นยังไหว มือไวเหมือนปูเขาว่าเจ้าชู้เหมือนไก่ โอ้หลังสุดท้ายเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันแม่นหลังสุดท้ายเด้อจ้ะ
เหลืออีกสองหลังครับผม
เพราะว่าเฮาย้ายจากข้างลุมขึ้นมาเนาะ
นี่ครับมองเลยบ่ค่อยอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาครับ
โอ้ปลาคือลอยอยู่ข้างนอก
นี่ข้างในบ่มีเลยบ่คิด
โอ้โอ้
นี่ระวังใหญ่ด้วยครับหลังนี่
หลังนี้มันเป็น
อยู่กลางแดดเลยครับมัน
ปลาลอยเว้นอยู่ข้างนอก
เอา
โอ้
อู้ หุ่น
เด็ดอยู่อ้ายเด็ดอยู่
เด็ดอยู่เนาะ
เทิงกับปู เทิงปลา
ปูสองตัวครับ ขึ้นมาเทิงๆนี่มีปูขนครับ
ไปไอ้มาไปสิ
นี่ครับปูขน
สองแต้มกับปลาช่อนกั้ง การกระปูลงไปเพิ่นก็หยาดในป่า
คงเป็นนี่เพิ่นเนาะ นี่ครับโอ้ปลากังกับตัวงาม
อู้หลุดบ่นะ
เอา
สายโดด
สายโดดสายโดดเอากันอีกแล้วมื้อนี้
คุบทุกวัน หลังนี้รองสุดท้าย รองสุดท้ายพวกกิ๊กมาใส่เองเห็นกุ้งตัวละ
ปูก็มีกิ๊ก
อู้ขาดขาดบ่
โอ้
โอ้ต่ำบ่ได้ผูก
โอ้ นั่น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 ลงน้ำเรียบร้อย
เรียบร้อยไม่หยังคือบ่ผูก
ลงผูกอีกแล้วครับ
โอ้
นี่นะครับ ปูลงไปตัวหนึ่ง
นั่นนั่นขาดขาด
ขาดขาด เทิงขาดเทิงบ่ได้ผูกบ่เนี่ยเอ้ามุนอุ้ยปุ้ยครับหลังนี้
โอ้ยน้องอายเอ้ย
สุดยอดครับ
เพิ่นเหลือสองหลังแล้วพอกิ๊กสิไปใส่เองเพิ่นว่า
ก็ไก่กระโดดมาด้วยไก่น้ำ ครับ
ปูสองแต้มออกไปแต้มหนึ่งเนาะเหลือแต้มหนึ่ง
พี่กิ๊ก มาหอหลังสุดท้ายแล้วครับผม
มาถึงหลัง
ลุ้นนำกันครับผมหลังสุดท้าย
สุดท้ายเขาจะใส่เองเพื่อนหันละจ้ะ หลังมันก็เริ่มมันเริ่มผูก
<laughs>
หลังนี้จะได้ผูกบ่ล่ะ
จังหวะ หาเบิ่งน้ำกันครับผมผูกผูก
หลังสุดท้ายมีหยังบ่มีหยังอู้อู้อู้ อู้หลังสุดท้ายอู้ขาดตีไอ้โอ้ย
อุ้ย ผุดสั้นปูลงมาทั้งผุดกิ๊กนี่
ขาด อู้ขาดขนาดด้วยจ้ะพี่น้อง ถืออยู่เด้อขาดลงดิ
ครับ
คือบ่ลงไปละไอ้
ไปกับสั้นทั้งสินะ
สันอยู่โคกๆนี่เด้อ
ผุดครับโอ้ยปลาขาวตัวใหญ่
ตกแล้วบ่ ตัวบักใหญ่นึงเนาะค่ะ แสดงว่าตัวอัน ตัวถ้าแม่นตัวน้อยออกก่อนก็คือออกไปหลายตัวแล้ว ตัวใหญ่ออกมาค่ะก็เลยอยู่ออกมอง ปิดทางหมูออกบ่ได้จ้อย
<laughs>
หมูก็เลยยังเหลือเนาะ ก็รออยู่หลังสุด
หากับข้าวเช้านี่ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับผม
ใช่ล่ะคือหูหน่อยแท้หลังนี่
แต่อาจสิบ่จวดจาดคือมื้อวานนี้ปานใดครับ
บูหลังหูหน่อยๆหนึ่งไอ้ ตะปูใส่ใหญ่อยู่เด้นี่ แต่ตุ่มหูหน่อย จ้ะอู้ ใส่ใหญ่อยู่เนาะอีปูเนาะ
แม่นครับ
อู้กระดูกก็เป็นพญา
รอขึ้นมาเลยเพราะว่ามันกลายเครื่องขึ้นมาแล้วครับผม เช้านี้ครับผม
เดมือขึ้นก็ถึงปากกระติกเนาะ
แม่น ไอ้ชะโดนี่ก็มาตัวหนึ่ง
ดีค่ะขึ้น จ้าปิดก่อน
นั่นกิ๊กเอาตัว ปิดฉาก นะครับผมมาเบิ่งผลงานครับผม ยามตุ่มเช้านี้ครับผมโอ้คือได้หมองนางดีแท้เนาะ
<laughs>
บ่ไปตะปีนลงบ่เนาะ
เห็นหมองนั่งดีก็นั่งปับเลยแหละไอ้ แต่ผลงานวันนี้เป็นคลิปของวันที่9ได้แต่พี่น้อง9 กุมภาพันธ์ 69จ้าปลาเฮากะ มันคือเก่าเนาะ วันนี้กับย่ามมื้อเช้านี่ก็สิเป็นหลากหลายชนิดเนาะจ้ะพี่น้องมีกุ้งมีปลา
แม่นครับผม
ได้ปลาอิหยังละอ้ายปลาคอหลายตัวหนึ่งเนาะ
จับขึ้นมา
นี่บ่
บ่แม่นตึงปลากังเนี่ย
บ่แม่น นี่นี่นี่
ปลาคอลายบ่กิ๊ก
ปลาคอลาย
อันนี้คือปลา
ปลาคอลายปลาชะโด
ชะโดลูกปลาชะโดครับผม
ปลาชะโดหนึ่งตัวแล้วก็ มันก็เป็นปูเป็นกุ้งเนาะ
นี่ครับผม
บักหอยใหญ่ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
หอยใหญ่อยู่เสียหลาย
ใช้แต่หอยใหญ่ที่อยากโซ่ที่หอยใหญ่
หอยใหญ่ หอยใหญ่เขาน้ำเขาคือกัน เขามากินปลาแต่พี่น้องมึงเนี่ยหลักฐานยังคาปากดินบ่รุดเลย
นี่ คือมันทันปล่อยเลย
บ่ปล่อยบ่ต้องกินให้เบิดหั่นล่ะคือ แล้วก็กระปูเฮาก็ได้
เปิดออกเลยกิ๊ก
เพราะมันเป็นโลเลยเด้อจ้ะพี่น้องกระปู ปูก็เป็นทั้งปูขนแล้วก็ปูหินเนาะ
นี่ครับผม
เปิดออกบ่ได้ปากกว้างได้หลายปากแคบ
นี่ครับผม
แต่บ่ค่อยปานใดดอกจ้ะ เป็นปูหินกับปูขนรวมกันจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
ปูขนปูหินรวมกันเลยจ้ะ
เป็นโลครับผม
ประมาณเป็นโลจ้ะพี่น้อง เปิดก็บ่เห็น แบบนี้ก็เห็น เป็นโดยรวมจ้ะ ผลงานยามตุ่มยามมื้อเช้าก็ถือว่า อายุหากินกับบ่ขาดแรงขาดง่ายได้กับเขาว หลายคาบเลยจ้ะพี่น้อง ทั้งกุ้งปูปลาหอยเนาะ
แม่นครับผม
ครบเซตจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะ ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำในเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจเก้าล่ะจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผมบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายจ้า